สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง และก็อยู่ใกล้ๆกับอุโมงค์มหาราชครับ พามาดูบรรยากาศและสีสันการท่องเที่ยว ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง ท่าเรือท่าช้าง แล้วก็ใกล้ๆกับอุโมงค์มหาราชแห่งนี้ครับ ว่ามีบรรยากาศสีสันการเดินทางท่องเที่ยว ในตอนเย็นเป็นยังไงบ้างครับ เราตามไปดูกันเลยว่ามีความคึกคักหรือว่าเป็นยังไงบ้างแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินมาตรงประตูที่ 1 ของอุโมงค์มหาราชครับ โดยอุโมงค์มหาราชนี้ได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้พื้นที่ตั้งแต่ประมาณต้นปี 2565 ที่ผ่านมาครับ อุโมงค์มหาราชนี้ครับมีระยะทางกว่า 90 เมตรครับ ก่อสร้างโดยสำนักการโยธากรุงเทพมหานครครับ ซึ่งภายในก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการ และก็ประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมือง รวมถึงมีการตกแต่งสถาปัตยกรรมภายในที่ดูดีและมีความสวยงามครับ ซึ่งใช้เป็นจุดเช็คอินหรือว่าเป็นบริเวณสำหรับการถ่ายภาพภายในและภายนอก ด้านบนที่มีวิวสวยงามของวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง รวมถึงตึกเก่าๆที่มีความสวยงามใกล้ๆกับย่านนี้ด้วยครับทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครและใกล้ย่านท่องเที่ยวของรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่ต้องมาเช็คอินและก็ต้องเดินทางมาท่องเที่ยวให้ได้ครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินขึ้นตรงบันไดเลื่อนตรงนี้ครับ เพื่อขึ้นไปยังประตูที่ 2 ออกไปยังท่าเรือท่าช้างครับ ซึ่งบริเวณใกล้ๆกับท่าเรือท่าช้างตรงนี้ แล้วก็อุโมงค์มหาราชแห่งนี้ครับ ก็จะมีตึกเก่าสวยๆสวยงามมากเลยครับ สีเหลืองๆโดนกับแสงสีทองของพระอาทิตย์ตอนเย็นๆแบบนี้ครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่งแต่มองว่าในช่วงเย็นนี้อาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หลังจากที่ว่าเปิดเมืองใหม่ ๆ หรือว่าเพิ่งหลังจากสถานการณ์โควิดซาไปได้เมื่อไม่นานนี้เองครับ ก็เลยอาจจะมีคนมาเที่ยวท่องเที่ยวน้อยอยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูว่าคนบางตาไปบ้างในตอนเย็นๆนี้ครับ วัตถุประสงค์จริงๆของการก่อสร้างอุโมงค์มหาราชแห่งนี้ครับก็เพื่อเป็นการลดผลกระทบด้านการจราจรรวมถึง ให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาบริเวณใกล้เคียงรอบเกาะรัตนโกสินทร์รวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวังและสถานที่ใกล้เคียง ให้สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยมากขึ้นครับ ที่สำคัญในตอนนี้ยังมีการก่อสร้างอุโมงค์ตรงบริเวณ จุดตัดถนนหน้าพระธาตุกับถนนหน้าพระลานรวมถึงใกล้ๆกับหน้าที่ทำการไปรษณีย์ไทยสาขาหน้าพระลาน และในตอนนี้ยังมีการปรับปรุงตึกราชนาวีสโมสรครับ ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับอุโมงค์มหาราชท่าเรือท่าช้างรวมถึงใกล้ๆกับวัดพระแก้วพระบรมมหาราชวังครับ ให้มีความทันสมัยมีความสวยงามมากขึ้น เหมาะสมกับการที่จะอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว ใกล้ๆกับพระบรมมหาราชวัง และก็เกาะรัตนโกสินทร์ใกล้ๆกับที่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญของกรุงเทพมหานครครับ จากนั้นเราก็เดินมาตรงท่าเรือท่าช้างครับ ซึ่งท่าเรือท่าช้างนี้เป็นหนึ่งใน 29 ท่าเรือสำคัญของกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมครับ ที่มีการปรับปรุงเพื่อสามารถรองรับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังท่าเรือท่าช้างให้ได้มากขึ้น รวมทั้งเป็นการเชื่อมโยงการเดินทางทั้งภายในกรุงเทพเชื่อมกับจังหวัดนนทบุรีให้สามารถเดินทางต่อกันได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ โดยท่าเรือท่าช้างมีขนาดพื้นที่ทั้งหมด 1,800 ตารางเมตรครับ เป็นอาคารสำหรับพักคอยเรือจำนวน 2 หลัง มีโป๊ะเทียบเรือขนาด 5x10 เมตร แล้วก็สะพานสำหรับปรับระดับด้วยจำนวน 2 โป๊ะครับ และโป๊ะเทียบเรือขนาด 6x10 เมตร รวมถึงสะพานปรับระดับอีกจำนวน 4 โป๊ะด้วยครับ ท่าเรือท่าช้างครับเป็นท่าเรือที่สำคัญอีกท่าหนึ่งที่ใช้เชื่อมต่อการเดินทางกับระบบการขนส่งสาธารณะรูปแบบต่างๆครับ รวมทั้งใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์สามารถเดินทางมาเชื่อมต่อกับเรือด่วนเจ้าพระยาครับ เรือข้ามฟากหรือว่าเรือทัวร์รวมถึงมีเรือหางยาวสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยครับ ในตอนเย็นๆวันนี้ก็อาจจะดูมีบรรยากาศที่ไม่คึกคักเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะค่ำแล้วหรือว่าอาจจะยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวยังประเทศไทยยังไม่มากเท่าไหร่ครับจึงถือว่ามีความคึกคักไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคาดว่าต่อไปในอีกไม่นานในอนาคต ก็จะมีพี่น้องประชาชนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวและใช้ท่าเรือท่าช้างแห่งนี้มากยิ่งขึ้นครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ